วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบหก ครับผม ข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ได้นำพระที่เช่ามาจาก สนามพระเครื่องใกล้บ้านครับผมนะ หรืองานประกวดนะ โรงเรียนในร้อยสัมพานนี่ครับผมนะ ตามแผงพระต่างๆ จรยุทธ์ต่างๆเนี่ย ที่มีประมาณ สี่พัน แผงเนี่ยครับผมนะ นี่เช่ามาหลายปีแล้วผมนะตอนก่อนข้าพเจ้าไปเดินตลอดครับผมนะ งานประกวดก่อนก่อนโควิดครับผมนะ โรงเรียนในร้อยสัมพานเนี่ยแล้วสนามพระเครื่องใกล้บ้านเนี่ยเพราะข้าพเจ้าบ้านอยู่สัมพานตรงนี้ครับผมนะ คืออยู่ใกล้กันเนี่ยเห็นท่านชมดูนะเช่านี้ประมาณห้าร้อยเจ็ดร้อยบาทครับผมตรงนี้ ครับผมนะเนี่ย เห็นชอบสวยงามดีเขาเลี่ยมพลาสติกเดิมๆมาอย่างนี้เลยครับผมตรงนี้ เนี่ยให้ท่านชมดูว่าผมนะข้าพเจ้าก็ดูไม่เป็นเนี่ยผมนะ นะเพิ่งมือใหม่ครับผมหัดขับตรงนี้ครับผมหัดเช่าตรงนี้ ครับผมนะตรงนี้ให้ท่านชมดูครับผมตรงนี้ เช่ามาแบบนี้เลยครับผมนะเนี่ย เนี่ยท่านพิจารณาดูว่าผมนะ คือถ้าเราเช่ามาเนี่ยความเห็นส่วนตัวข้าพเจ้าอย่างที่บอกอะซื้อมาขายไปดีกว่าผมแล้วข้าพเจ้าเช่ามาเนี่ย โอ้หลายหมื่นบาทครับผมนะถึงเกือบแสนบาทตรงเนี้ย นี่ขายไม่ได้เลยนะครับผมตรงเนี้ยพูดกันตามตรงนะ เช่ามาเป็นร้อยองค์เนี่ยต้องตีไปร้อยองค์ขายได้ประมาณองค์เดียวครับผมนะ ยังขายไม่ได้เลยอะผมนะ คือเงินจมอะ พระติดมืออาชีพเราต้องขายพระใช่ไหมครับ คือลูกหลานก็ไม่ใครเอาอะตรงนี้ครับผมนะ เราจะเออความเห็นส่วนตัวข้าพเจ้านะ เออแล้วถ้าเราเจ็บป่วยเราต้องใช้เงินอ่ะมัน ลำบากมากก็ต้องไปเหมาอะผมนะ ก็เหมาใช่ไหม ถูกมากๆเลยอ่ะนี่เราเช่าทีละองค์อ่ะ เหมาเนี่ยไม่เกิน ไม่ถึงร้อยอะผมตรงเนี้ย แต่เช่ามาห้าร้อยเจ็ดร้อยอ่ะ นะเป็นข้อคิดตรงนี้ท่านชมดูผมตรงนี้ คือยุคสมัยนี้เห็นว่าเก็บเงินสดดีกว่าเนาะ อะไรจะขึ้น น้ำมันดีเซลจะขึ้นอีกแล้วอ่ะ ไม่ตึงเขาไม่ตึงตัวสี่ห้าบาทคิดดูดิครับตรงนี้ นะเออถ้าพระเจ้าขายที่ได้โอเคฮะยังมีเงินเป็นล้านตรงนี้โอเค แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์อะตรงนี้ครับผมนะ ซื้อมาขายไปดีกว่านะความเห็นข้าพเจ้าตรงนี้ เราต้องเออ เรียนรู้เอาผมเนี่ยจากประสบการณ์อ่ะ อืม ผมไม่อยากเป็นภาระใครตรงนี้ครับผมนะเงินก็ต้องกินต้องใช้เจ็บป่วยอะไรขึ้นมาต้องใช้ตลอดเงินต้องใช้ทุกวันเลยอ่ะ วันละสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยตรงนี้ โอเคนะครับ ฉันดูครับผมพระเรื่องรางปืนเนี่ยตรงนี้นะ ใครสนใจอุดหนุนข้าพเจ้าก็ติดต่อได้ครับตรงนี้ ไปแบ่งปันผ้าไว้บ้างครับผมนะ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับ โอเคนะครับ